เราเข้ามาช่วงของอาเซียนประจำวันนี้นะครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์วันอังคาร หรือวันอื่นถ้าพอมีเวลาเราก็จะนำเสนอเรื่องของอาเซียนให้ได้ติดตามรับฟังกันนะครับ
วันนี้ก็จะแนะนำสมาชิกของประเทศอาเซียนแต่ว่าเสียดายว่าคือข้อความแนะนำนี้จะปรากฏอยู่ในทางด้าน
โทรทัศน์
News Video คือคนที่ฟัง้ทางวิทยุอาจจะมีปัญหาบ้าง
โอ เราบรรยายไปด้วยไหม
ผมจะไปขัดเพราะว่าเขามีเพลงไงเขามีเพลงอยู่ด้วย
ก็ไม่ได้อารมณ์ ก็ไม่ได้อารมณ์เลยไหมฮะ
ครับวันนี้จะมีเพลงพิเศษอยู่ด้วยกัน 2 เพลงนะฮะอาจจะเป็น2ประเทศเลยนะครับคือประเทศที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อนประเทศแรกที่อยากจะแนะนำนี้เพราะว่าเป็นประเทศที่อยู่มีปัญหาเรื่องราวของศาลโลกที่ผ่านมาคำพิพากษาของปราสาทพระวิหารนะครับหรือว่าพระวิหารนะครับนั่นคือประเทศกัมพูชา
เสียอารมณ์ อืม ครับ
ซึ่งประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่อยู่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็ถัดจากนั้นไปก็จะเป็นทางด้านประเทศ
ฮะ
อีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศลาวนะครับจะแนะนำนะครับ 2ประเทศด้วยกันเดี๋ยวเราจะเริ่มต้น
ครับ แนะนำผ่านเพลง
แนะนำผ่านเพลงนะครับ
โอ้อย่างนั้นก็
แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่หลายคน พอฟังปั๊บเนี่ยโอ้โห
เป็นเพลงของกัมพูชาเองใช่ไหมฮะ
เป็นเพลงของกัมพูชาเหมือนกับเพลงลอยกระทงของบ้านเราแบบนี้ครับผม
โอ
เหมือนกับเพล้ง กุหลาบปากซานของลาวแบบนี้ครับผม
ครับ
เป็นเพลงที่คุ้นหูมากของกัมพูชาเขา
งั้นใครฟังวิทยุก็ต้องหาทีวีเปิดแต่ต้องเป็น
ครับ
V Cable ถ้าไม่มี V Cable ก็เปิดเน็ต
ครับผม
สร้างสุข .net หรือใครที่มี iPhone iPad iPod ก็ ดาวน์โหลดสื่อสร้างสุข
ครับ
แล้วก็ไปชมกัน
เดี๋ยวทีนี้เราจะไปเรียนรู้ประเทศกัมพูชาผ่านเพลงนี้ครับของกัมพูชานะครับครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ
មេគង់មានភ្លៀងភ្លៀងគង់មានថ្ងៃរាំងបើស្នេហាត្រូវជាប់គាំងខាំងយកទាំងចិត្តនេះគឺគ្មានផ្លូវយប់ក៏គង់មានថ្ងៃថ្ងៃប្រែតាមរដូវតែបើឲ្យបំភ្លេចពៅគឺរឹតតែគ្មានផ្លូវបំភ្លេចថ្លៃទឹកភ្នែកលួចពួនជុំយំក្នុងបេះដូងស្ងួតទាំងខ្លួនខ្សោះរីងរៃតែនៅគ្មានផ្លូវកែចិត្តបងខិតលុបស្នេហ៍ចាស់ប្រឹងញញឹមបន្លប់ក្រៃលើកលែងប្រាប់ខ្លួនឯងគ្មានឱកាសតែចិត្តរឹងរូបេះដូងមានអ្នកតែគាត់មិនអាចប្ដូរផ្លាស់ព្រោះនៅស្នេហ៍ដូចដើមស្នេហ៍គ្មានផ្លូវកែចិត្ត។
ស្នាមលើក្រដាសគង់មានថ្ងៃរលុបលខោនគង់មានថ្ងៃចប់តែបើឲ្យចប់ចិត្តនេះគឺគ្មានផ្លូវព្រោះគង់មានពេលប្រែស្នេហ៍ដែលបងបានដៅឆ្លាក់ទុកក្នុងបេះដូងពៅត្រូវបិទឈប់នឹកនេះទៀតមិនបានទឹកភ្នែកលួចពួនជុំយំក្នុងបេះដូងស្ងួតទាំងខ្លួនខ្សោះព្រៀងព្រៃតែនៅគ្មានផ្លូវកែចិត្តបងខិតលុបស្នេហ៍ចាំងប្រឹងញញឹមបន្លប់ក្រៃលើងលែងប្រាប់ខ្លួនឯងគ្មានឱកាសតែចិត្តរឹងរូសបេះដូងមានអ្នកប្រាកដមិនអាចដកផ្លាស់ព្រោះនៅស្នេហ៍ដូចដើមស្នេហ៍គ្មានផ្លូវកែចិត្តបងនៅចាំត្រង់នេះនៅត្រង់នេះតាំងតែថ្លៃមិនធ្លាប់ប្រែចិត្តពីថ្លៃប្រែពីស្រីប្រែពីស្រីស្នេហ៍គ្មានផ្លូវកែចិត្ត
ขอบคุณทางด้านคุณประหยัดภารการด้วยนะครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นคนที่ทำผลงานนี้ออกมานะครับ สังเกตว่าเพลงนี้คุณแม่คุณสุชัย
มันรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงชัดๆเลยครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับผม ของทิชิโร่นะครับผมอาจจะเป็นเพลงที่
แสดงว่ากัมพูชาลอกติ๊กชิโร่มา
หรือ
นานหรือยังฮะเพลงนี้นานหรือยังฮะ
เพลงนี้นานแล้วครับคือเพลงนี้เขาบอกแล้วว่าเหมือนกับเป็นเพลงที่ ประจำชาติของเขา
เขาเป็นเพลงของกัมพูชาจริงๆเหรอฮะ
ครับผม
แสดงว่าพี่ติ๊กไปลอกมาแปลของเขามาหมดเลยนะนี่
อาจจะได้รับแรงบันดาลใจนะครับผม
ไม่แรงบันดาลใจกับผีอะไรนะครับโน้ตทุกตัวเหมือนกันหมดเลยครับ
ทีนี้เราไปดูประเทศที่2ครับประเทศที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อนฮะจากเขากัมพูชาไปที่ประเทศลาวครับผม
อ๋อเอาลาวอีกประเทศหนึ่งนะฮะ
ลาวดูซิว่าเขาจะมีเพลงออกมาคล้ายๆกับของเราไหมนะครับผมครับ
เออ เชิญครับ
ครับ
โอ้ดวงจำปา เวลาส่งดอก นึกเห็นพันสอง มองเห็นหัวใจ เฮานึกขึ้นได้ ในกินเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้ บิดาปลูกไว้ ตั้งแต่นานมา เวลาง่วงเหงา เจ้าสวยบรรเทา เฮาหายโศกา เจ้าดวงจำปาคู่เคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย กินเจ้าสำคัญ ติดพันหัวใจ เป็นนาหากใคร แพงไว้เสยทรงยามเหงาเฮาดมโอ้จำปาหอม เมื่อดมกินเจ้าผ่านพบเพื่อนเก่าที่พาจากไป เจ้าเป็นดอกไม้ ที่งามวิไล ตั้งแต่ใด มา เจ้าดวงจำปามาลาควันหัก ของเฮียมนี้เอ่ย โอ้ดวงจำปา บุพาเมืองลาว งามดังดวงดาว สาวลาวเพิ่งใจ เกิดอยู่ภายใน แดนดินล้านสาง เมื่อใดพลัดพรากมีไปไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน เฮียงจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนง่วงเหงา เท่าสิ้นสีวา เจ้าดวงจำปามาลางามยิ่ง มิ่งเมืองลาวเอ่ย โอ้ดวงจำปา
เต็มที่นะ
มาแล้วครับ
ครับผม
เอาละครับนั่นคือ
ครับ
แม่ เรียกว่า
ขอบคุณท่านและคุณประหยัดพรการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากจังหวัดร้อยเอ็ด
อาจารย์คนนี้นี่ท่าน สร้างสรรค์ดีนะ ถึงแม้ว่าจะเอารูปนั่นมาปฏิปต่อแต่ก็สร้างสรรค์ดี
ครับผม ครับผม
ก็ใครหลายคนที่ทำ เป็นแล้วก็ไม่ได้ทำ นะฮะท่านก็ทำแบบ
ง่ายๆง่ายๆแต่ว่าสื่อสารได้ตรงเป้าดีนะครับผม
คุณครูง่ายๆนะฮะ ครับนั่นคือช่วงของอาเซียนวันนี้ครับ
ครับผม